เดี๋ยวให้อะไรนะ ให้จิตรกรไปช่วย ไว้ไว้ไว้อุ้ยเอาว่ะเพื่อนช่วยผมทุกคน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว จิ้ง มานี่มา
ดูทำนิสัย
โอ๊ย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 เดี๋ยวก่อนนะ
คนชื่อฟ้าใสอะ
อ๋อนี่ไงคนที่ลงด้วยไง
เรานะ
อ๋อมีคนเข้าเครื่องแล้ว ทำไมเอ้ยโจ๊กเกอร์หรอ เนี่ยเราอะ hunter เป็น โจ๊ก
อ่อแก่แล้วตาไม่ดี
hunter เป็นโจ๊กอะทุกคน เอาไงดีนะ เจ้าโจ๊กมันจะมาไล่ผมปะเนี่ย โอ้ยเจ้าโจ๊กยังขัดจรวดอยู่เลย เมื่อกี้โดนไอ้นี่ปะ โดนเกราะ เอมม่า อุ้ยโดนเลย
เขาเก็บคนอ่อนไม่กินทีหลังค่ะ
อะไร กินคนอ่อน กินทีหลังอะไร โดนเลย ให้ใครไปดึงอ่ะ ให้อุ้ยดึงยากอยู่นะ ไอเราก็ทำไมผมอยู่ไกลจากเพื่อนตลอดเลยวะ ถ้าผมอยู่ใกล้นี่กะว่าจะไปช่วยนะเนี่ย
เนี่ยไอชุดดำดำม่วงม่วงกำลังอ่อนๆ
เรามันเก่งเกินหรือเปล่า hunter ไม่อยากไล่ไง อุ้ยเอาว่ะ ดึงทันปะเนี่ย เอ้ยดึงทันอยู่
ฉีกน่าจะไกลเกิน
ตามมา
เคี้ยวเพลินหนุบหนับหนับ
เดี๋ยวผมปั่นตรงนี้ให้ดีกว่า ได้ปะ โอเค ได้อยู่
เปิดกล่องช่วยเพื่อน
เดี๋ยวให้อะไรนะ ให้จิตรกรไปช่วย ไว้ไว้ไว้อุ้ยเอาว่ะเพื่อนช่วยผมทุกคน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว จิ้ง มานี่มา
ดูทำนิสัย
โอ๊ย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 เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย โอ้ย แกบิงอะไรของแก <laughs> ทำเอาผมกลัวเลย โอ้โห ทำเอาผมตกอกตกใจไปหมดเลย พุสะ โอ้ย ผมก็ตกอกตกใจ
เอามันดิ
โอ้โห เสียววูบวาบเลยเห็นไหม Hunter เปลี่ยน Hunter เปลี่ยนแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ดีนะที่มีเพื่อนคอยช่วยอยู่ ไม่งั้นเกือบโดนแผลแรก
งามหน้า
เกือบโดนแผลแรกอะทุกคน เอาว่ะ วิผู้ล่าเปลี่ยน เดี๋ยวให้จิตรกรไปดึงแล้วกัน
ใครก็ได้จัดการมันดิ
จิตรกรมีลูก Hunter ไม่กล้าไล่เห็นไหม Hunter เปลี่ยนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเองนะคะ ตัวนี้เหมาะกับการเปิดประตูมากทุกคน
ง้างหมัด
จะเทเลมาหรือเปล่า คิดดีๆ เปลี่ยนปะ เปลี่ยนปะ <laughs> ยังไงต่อ จุดเลยไหม เยี่ยมเลย อุ้ย โจ๊กเกอร์โดนวะ โจ๊กเกอร์ไล่โจ๊กเกอร์
ระวังไว้ให้ดีระวังเบ้าม่วง
ระวังเบามัว โจ๊กเกอร์ไล่โจ๊กเกอร์ ยังไงเอ่ย ตามมาไหมเพื่อน โอ้ยโอ้ยโจ๊กเกอร์ทำอะไรอ่ะโจ๊กเกอร์ อุสะ อาโจ อาโจอาเจ ฮุลาอยู่นี่ฮุลาอยู่นี่
ลิงตบมันทีขอร้อง
โอจะ เอ้ย อะไรของแก นี่มีของให้ ทางลับอยู่ตรงนู้น ไปละ โอเคเข้าใจแล้ว เราเพื่อนเล่นอะไรบ้างวะเนี่ย ลืมดูเลย
ทำร้ายบอลอที
ไม่นะ ไว้อยู่ hunter เกิดตรงแถวๆไหนวะ พื้นที่ผู้ล่าอยู่แถวนู่น
มัวแต่เอ๋อไงคะ
มาปั่นด้วยกันก่อนก็ได้นะ เครื่องตรงนี้ล็อก เฮ้ยผมลืมว่ะ เผื่อ hunter เขาชาร์จมา อสูรเลื้อยคลานเหรอ กิ้งก่าเหรอ เฮ้ยผมลืมโยนของให้เพื่อนเลย โทษที โทษที ก็ว่าเหมือนลืมอะไรนะ ไม่ค่อยได้เล่นตัวไอตัวนี้เท่าไหร่ ลืมโยนของให้เพื่อนอะ เผื่อเพื่อนของหมด อุ้ยไล่สาวน้อยเหรอ แย่แล้วไล่สาวน้อย เอ้ยเดี๋ยวนะ กิ้งก่าผมจะช่วยยังไงเนี่ยทุกคน แม่งเอ้ยช่วยยากว่ะ ไม่มี perk บนด้วยอ่ะ อุ๊ย ตัวทองเหรอ เอาไงดีวะ จิตรกรนี่ไหวป่าวะจิตรกร อุ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว อุ้ยโดนแล้วว่า ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปช่วย ให้จิตรกรไปดีกว่า
ありがとう。
จิตรกรอาจจะเอา perk บนมา เดี๋ยวเราไปช่วย เราไปช่วย ไปช่วยฉี อุ้ย จิตรกรก็โดน
はあ。
ไปละ ไปไปไป อุ้ย โดนเลย อุ้ย วิ่งลายเดียวกันเหรอเนี่ย ชิบหาย โดนคู่เลย แย่แล้ว ชิบหายเลย ตายแล้วไม่อยู่แล้ว แม่งเอ้ย อีกกี่วิวะ 10 วิหรอ ไม่น่าเปลี่ยน แย่ละ ทันปะเนี่ย ถามจริง อุ้ย ทันด้วยว่ะ ทันด้วยอ่ะทุกคน เอาว่ะ
あ。
ทันด้วยว่ะ แล้วยังไงต่อทีเนี้ย ทีนี้จะยังไงต่อล่ะเนี่ย จะกระโดดมาปะเนี่ย ฮัลโหล โอ้ย กระโดดดักจริงด้วยนะ โดนไปก่อนทีหนึ่ง อุส อุส
พี่ต้องจู้ 4 เครื่องละค่ะ
อุส อุสอุจ่า จิ้วเป็นไง เอาเรื่องจัด ฮึสะอ้าวโดนเลย <laughs> โอ้โหโดนจนได้ ไม่รอดอ่ะโอ้โห ผมโดนแล้วทุกคน กิ้งก่า เกตกระโดดหมดหรือเปล่าวะเนี่ย เอาไงดี
ありがとう。
อุ้ยลุ้นละอุ้ยโดนเลย โดนแล้วโดนแล้ว ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว เอื้อโดนเลย
พี่เป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ พี่ห้ามล้ม
ล้มไปแล้วครับล้มไปแล้ว อุ้ยยังไงดี ต้องลุ้นละลุ้นเพื่อนละ อุ้ยเอาวะเอาวะ เอ้ยเอาวะหลบได้ไงวะ เจ๋งเจ๋ว เจ๋ง เรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ ชิว ไปละไม่อยู่ละ
สวัสดีค่ะ มาแล้วหรือค่ะ
ใช่ครับมาแล้ว 1 2 3 4หลายวันเหรอ
หายไปหลายวัน
1 2 3โอ้โหไม่ทันว่ะมันกระโดดขึ้นมาได้ก่อน กะจังหวะผิดเลย อุ้ยแต่ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะไอตัวนี้ บินแล้วครับทุกคน